สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบุษบาฮาวายสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันนะคะโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะแบบประหยัดริบบิ้นกันเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยจะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 27 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้นแล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะเส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกแล้วก็ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะเราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไปสานทับเหรียญทั้ง 4 ด้านเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง 4 ด้านนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับอีกครั้งกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะลีจะจับอริบินพับลงมาด้านล่างพับไปฝั่งด้านขวาแล้วก็พับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายเสียบลงไปตรงฐานแล้วเราก็จะกดริบบิ้นลงไปแบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นตวัดขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย เสียบลงไปหลังเส้นนี้นะ ตรงฐานนะคะ ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง กลีบริบบิ้นตัวนี้นะคะ จะสวมเอากลีบแรกแบบนี้นะ ทุกกลีบทุกเส้นเลยค่ะ จับให้เข้าที่สวยงามนะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบุษบาฮาวาย สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ